ไปแล้วนะ
ไปเลยจ้า
อภิปุ้ยขาล่าสุดเปิดตัวออกมา
ชุดประจำ
เป็นทางการแล้วเนาะกับชุดประจำชา
ชาติอ่
ใช่
ติ
า
แล้ว
ทำไมถึง
เพราะชุดนี้ค่ะแม่
เลือก ชุดนี้ออก
ชุดนี้
จริงๆแล้วเนี่ยมีการประชุมกัน
มาแม่
แล้วก็สิบชุดที่ขึ้นเวทีไปเนี่ย โอปอเขาก็คือเลือกแล้วเลือกอีก เพราะเราบอกแล้วว่าสิบชุดประจำชาติที่ผ่านคณะกรรมการมาเนี่ย ถือว่าศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันหมดเลย เพราะว่าอ่ะดูสิว่าแต่คือเกิดภาวะรักพี่เสียดายน้อง
อ่า
แล้วก็อย่างมุกเนี่ยเขาก็มาขอไปว่าเขาเอาชุดนี้นะ
อ่ะชุดด้วยกันเนี่ยเหรอแม่
ไม่ไม่มีในสิบชุด เดี๋ยวคอยดู
อ๋อ
เอ่อคนที่จะไปก็มีการจับจองว่าจะเอาชุดไหน เพราะว่าทั้งสิบชุดเนี่ยมีจริตความงามที่ไม่ซ้ำกันแตกต่างกันแต่ว่าสวยสุดๆ ทีนี้โอปอก็มีแรงบันดาลใจเกิดความอินมากับเรื่องราวประวัติศาสตร์ของสมเด็จพระศรีสุริโยไทยว่าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยรู้ทั้งรู้ว่าเราเราแย่เราเราตายแน่ แต่เลือกที่จะตายเพื่อปกป้องพระมหากษัตริย์และปกป้องประเทศชาติ เพราะว่าถ้ากษัตริย์โดนเนี่ย
ก็ลง
ก็ล่มจม เพราะฉะนั้นเขาเขาท่านโดนคนเดียวดีกว่าอะไรเงี้ยเขาก็ไปอ่านไปดูแล้วก็เกิดความอินมากถึงกับต้องขอไปบวงสรวง
อ่า
เพราะว่าหลาย ๆ ท่านก็นับถือเรานับถือคนไทยอะนับถือทุกคนแหละ ก็เลยได้ไปบวงสรวงที่ทุ่งมะขามหยอง
อืม
เป็นเรื่องเป็นราวเลย เดี๋ยวรอดูพอตัดภาพออกมาแล้วจะสวยมาก ๆ นะคะค่ะ
ก็เลยเลยเป็นที่มาของชุดนี้
ชุดนี้ค่ะเขา
แม่อ่าน feedback แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ feedback ก็หลายคนก็บอกว่ามันสวยมันเหมาะกับตัวน้องนั่นแหละ
อืม
แล้วอย่างหนึ่งเราคิดว่าในการไปครั้งนี้ ปีที่แล้วนำเสนอพระแม่ธรณี
ใช่
คือชุดประจำชาติแทบทุกชุดของประเทศไทยอ่ะ
ค่ะ
เวลาเรานำออกไปสู่เวทีจักรวาลนะไม่มีชุดไหนเลยที่คนไม่ไม่เฝ้ารอดู ก็ประสบความสำเร็จในแง่ที่เราได้รับเสียงชื่นชม จากทั่วโลกว่ามันสวย ดังนั้นเนี่ยเอ่อพอมาปีนี้เนี่ยเป็นชุดของนักรบผู้หญิง
อืม
เป็นวีรสตรีที่ออกไปเคียงบ่าเคียงไหล่กับสุภาพบุรุษ ซึ่งมันก็ตรงกับสมัยนี้เนี่ยแหละ อย่างวันนี้ Her Award เนี่ยก็ชัดเจนว่าผู้หญิงหรือประชากรหญิงก็ทำอะไรได้หลากหลาย
อืม
เทียบเท่ามนุษย์ผู้ชาย
ค่ะ อืม
ตรงกันค่ะ
อืม
อย่างตัว detail ของชุดล่ะคะแม่
ตอนนี้มีการเอ่อปรับเปลี่ยนเล็กน้อยในตัวผ้า แล้วก็ที่เห็นไปเนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์แบบนะคะ
อ่า
เดี๋ยวของจริงจะตัดใหม่ทั้งชุด แต่เปลี่ยนคือของเดิมที่ขึ้นบนเวที mut เนี่ย ผ้าก็เป็นสีอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวตัดใหม่ก็จะเป็นสีสีเอ่อเนี่ยแหละคล้ายๆจะดำแต่ไม่ดำ
อืม
นะคะแล้วก็มีการปักอะไรอีกวิจิตรการตามาก เพื่อที่ว่าเวลาเดินขึ้นไปบนเวทีแล้วเจอไฟเนี่ยก็จะแบบ
ประจักษ์ต่อทุกสายตา
เชียร์ไทยแลนด์สนุกอีกแล้ว
อุ๊ยแต่ปีนี้เม็กซิโกใช่ไหมพี่ปุ้ยแล้วจะขนของไปเยอะไหมเนี่ย
เม็กซิโกค่ะ ปีนี้ก็
เออปีนี้กระเป๋ากี่ใบแม่
ของก็ <laughs> ทุกปีต้องเยอะเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
ปีนี้ก็ง่ายหน่อยเพราะว่า Turkish Airlines เนี่ยเขาเป็นสายการบินที่มี hub เยอะมาก บินตรงกรุงเทพอิสตันบูลเหมือนเดิม แล้วก็อิสตันบูลก็ตรงเข้าตุรกีเลย แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามเออ
เม็กซิโก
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 เม็กซิโกตกใจหมดเลย
โอ้ย นะคะตกใจหมดเลยนะคะก็เข้าไปเม็กซิโกเลย แล้วก็ทางสถานทูตไทยในเม็กซิโกก็ได้เตรียมงานไว้สำหรับพอเราไปถึงเนี่ยเราจะเดินทางถึงที่นั่นวันที่ ยี่สิบแปด
ค่ะ
ตุลา ยี่สิบเก้า สถานทูตก็เตรียมจัดงานแฟชั่นโชว์ซึ่งจะเป็นเรื่องราวผสมผสานวัฒนธรรมผ้าไทยและผ้าเม็กซิกันเออก็น่าสวย
แม่ แล้วแม่จะทำมิสอีกกี่ปีได้สิทธิ์อีกกี่ปี
ก็เดี๋ยวถ้าเห็นก็แปลว่าทำไปเรื่อยๆ
อ่า
เออ
แปลว่าตอนนี้ยังไม่ชัวร์เหรอ
อะไรนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ชัวร์เหรอแม่
ก็ตอนนี้จริงๆถามว่าชัวร์หรือไม่ชัวร์ก็คงพูดไม่ได้ เพราะว่ามันก็อยู่ในเรื่องของการหารือกันเจรจาคุยกันค่ะ
มันสภาเอางี้
เป็นไปได้ขนาด
มวลบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างสำหรับการ
บรรยากาศ
ไปต่อของเรา
จริงๆการไปต่อของเราก็มีคนถามว่าจะต่อไม่ต่อเราก็ไม่รู้ต่อไม่ต่อเราตอบไม่ได้แต่ที่แน่ๆได้มีการพูดคุยเอ่อเรื่องของการวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วเพราะไม่งั้นมันไม่ทันหรอกค่ะ
แปลว่าแม่อยากต่อ
อะไรนะคะ
แม่อยากต่อ
แม่อยากต่อ
โอ้ทำมาขนาดนี้นะคะมันก็อยู่ในเส้นเลือดเนาะแต่ว่าการตอบไม่ต่อเดี๋ยวก็โปรดติดตามแต่ว่าการเตรียมงานของเราก็ทำไว้แล้ว
เอ อ
แม่อยากต่อกี่ปีแม่บอกไปเลย
อะไรคะก็ต่อจนแก่หงักตายลูก
โอ้
เ
ทำต่ออะไรเงี้ย
โห
ออเอาเท่าที่ไหวเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ เอาเท่าที่ไหว
เอออ่ะแล้วปอเป็นไงบ้างกระแสแม่ที่แม่เช็ค
เออ
โอปอ
มาตอนล่าสุด
ตอนนี้โอปอเขาก็กระแสดีนะคะเขาเป็นคนที่นิ่งๆเรียบๆแต่ว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงแล้วก็อะไรทุกอย่างที่เธอทำเนี่ยเธอก็ตั้งใจจริงมากๆอย่างโครงการโอปอ for her เนี่ยโอปอก็รณรงค์ในเรื่องของมะเร็งเต้านมเนี่ยเต้านมอย่างจริงจังแล้วก็หาทุนบริจาคโรงพยาบาล ต่างๆอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าได้เคยพูดคุยกับ แฟนคลับล่าสุดที่เธอก็จิตตกไปนิดนึง
เออยังไงคะแม่
หลายวันเพราะว่าแฟนคลับที่รักกันให้กำลังใจกันมาตลอดเนี่ยบอกว่าคือแฟนคลับคนนี้เขาบอกเขาจะสู้สู้เพื่ออยู่รอเชียร์วันที่โอปอไปเม็กซิโก
อืม
แต่เขาบอกว่าเขาจะไหวหรือเปล่าไม่รู้โอปอให้กำลังใจมาตลอดว่าต้องไหวทุกอย่างอยู่ที่ใจอาการเขาก็อ่อนๆ off ๆก็พอเชียร์ทีก็ไหวทีเนี่ยแต่ล่าสุดเธอก็เสียชีวิตเอาไม่อยู่นี่อันนี้โอปอก็รู้สึกว่า
อืม
โรคมะเร็งเนี่ยมันฆ่าชีวิตคนแบบว่ารวดเร็ว
ค่ะ
แล้วก็ แรงอ่ะก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่เธอจะรณรงค์เรื่องนี้อย่างจริงจังที่สุดแล้วก็ทำมานานแล้ว
อืม แต่ตอนนี้ก็หลายคนก็แอบแซวนะว่าแบบโอปอก็เดินทางสายมูไหว้ไม่หยุดเหมือนกันนะแม่
เออต้องมีนิดนึงเพราะว่า
เออ สิบ
เนาะเราเป็นคนไทยกี่ที่
สิบที่เลยนะแม่ สิบที่นี่คือไม่นิดแล้วนะ
เออถึงถึงแล้วเหรอโอ้โหฉันว่าน้อยไปนะ
ถึง
ก็ไม่เป็นไรอะไรที่เราทำแล้วเนี่ยเรามีกำลังใจหรือว่าเป็นสิ่ง support บางทีเนี่ยนะคะวันก่อนนั่งทานข้าวก็ยังขำ
อืม
คือโอปอลบางทีก็ไม่รู้นะคะว่า
อืม
ทีมงานไปบนให้
อา
อ่ามีการบนให้แล้วไปบนตามทีมงานบนด้วยอย่างนี้ก็มีนะคะแต่ว่าแม่ปุ้ยก็มองว่าเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องที่เป็นมงคลไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีทั้งนั้นแหละ
อืม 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 มันก็มีแบบอีกบางมุมหลายคนก็เป็นห่วง อะไรอย่างงี้ เพราะเห็นภาพ
ใช่
เห็นคลิปออกมาเนี่ย แม่พอได้เห็นแล้วเนาะ
อันนี้คลิปอะไรคะ
อ่า คลิปที่โอปอลไป ไป ไป เหมือนกับไปทำพิธีอะ
หรอไม่เห็นเลย
อ๋อครูโนรา
อืม อา
อ๋ออ๋ออันนั้นเนี่ยอันนั้นรู้รู้ค่ะ
อา อืมๆ
อันนั้นเนี่ยไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเอ่อเรื่องอื่นเลยคือการที่โอปอใส่ชุดโนรานะคะของเขามีครูแล้วครูที่เป็นครูโนราจริงๆเนี่ยเป็นคนแนะนำว่าควรจะต้องทำเพราะว่าอย่าไปเอาชุดมาใส่มารำสุ่มสี่สุ่มห้าของเขามีครูแล้วศิลปะเหล่านี้เป็นศิลปะชั้นสูงซึ่งคนที่เขาอนุรักษ์เขาถือมากก็เลยเกิดเป็นเรื่องที่โอปอต้องทำแล้วทำแล้วนางก็รู้สึกดี
อื ม อืม
น้ำตาก็ไหลเล่าเองว่าร้องไห้เหรออะไรเขาบอกว่าแม่มันเกิดความตื้นตันแล้วมันก็ออกมาเองนะน้ำตาเนี่ย
อืม อืม
เพราะเหมือนบ้านทางบ้านโอปอเขานับถือครู
อืม
นับถือมากทางบ้านคุณแม่โอปอซึ่งเป็นคนใต้แท้ๆ
โนรา
อืม
เลยตั้งแต่บรรพบุรุษเลยเนี่ยนับถือครูโนรามากๆเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแม่ปุ้ยว่าดีแล้ว
อืม
ค่ะ
แล้ว
แล้วก็เป็นการสืบทอดด้วย
มูต้องถึงนะแม่
มูต้องถึง
อา
กำลังใจถึงซ้อมถึง
เออ
mindset ถึงถ้ามีมูอีกสักอย่างหนึ่งก็จะเลิศมากนะคะ
มันมีมันมีอะไรที่โอปอต้องต้องเติม
ต้องเติมไหม?
ตอนนี้โอปอก็ฝึกเรื่อง global issue ไว้เยอะมากนะคะก็ต้องเรียนรู้จริงๆก็ซ้อมในทุกเรื่องเรื่องการเดินเรื่องการตอบคำถามนะคะส่วนจริตอย่างอื่นเนี่ยแม่ปุ้ยก็บอกว่าปีนี้คิดว่าควรจะเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้รับฟังจากผู้หลักผู้ใหญ่ต่างชาตินะเขาก็พูดเลยว่าจริตคนไทยเนี่ยเป็นอะไรที่งดงามแล้วน่าค้นหาเขาบอกเธอดูสิพี่ปุ๋ยพี่ปุ๊กเขาไม่เห็นต้องดีดแบบละตินเลยคือเราไม่ได้เป็นละตินแล้วเราจะมาละตินละตินอยู่นั่นน่ะเหมือนเหมือนเหมือนอยู่ดีบอกอ่ะหนูทำไมหนูพูดฝรั่งไม่เป็นฝรั่งหนูต้องพูดเป็นฝรั่งก็เราเป็นคนไทยอะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ปุ้ยว่าถ้าเป็นตัวเราแล้วใส่ความเป็นตัวเราให้เต็มที่ไม่ต้องมากักไม่ต้องมางอกงอกแงกแงกเอาให้เต็มที่เนี่ยมันก็จะดีที่สุดค่ะ
มงสามมาแน่นะคะแม่เนาะ
มาไม่มาเราทำให้เต็มที่เลยค่ะ
เออ
เราไม่รอแล้วค่ะเราเอาให้เต็มที่เลยค่ะ
ถูกต้อง ไทยแลนด์
มงไหมคะมงไหมคะ
ค่ะ ก็ต้องคิดว่ามงไว้ก่อน
เออ
เอาฝากกำลังใจสิแม่เออโอปอต้องฝาก
ก็ให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเจ็ด
อืม
ตุลาคม
อืม
เราจะออกเดินทางจากประเทศไทยสู่นครเม็กซิโกนะคะ ขอให้ทุกคนไปส่งกันถ้าเกิดว่างเป็นเช้าวันอาทิตย์
จ้ะ
เราจะบินออกจากไทยประมาณ สิบโมงห้าสิบ
ค่ะ
ดังนั้น เจ็ดโมงตรงเราไปถ่ายรูปเราไปเชียร์กันที่สุวรรณภูมิค่ะ
อ่า ไปด้วยแม่
ไปต้องไปค่ะกำลังใจเท่านั้นค่ะ
เออ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
ฉันไปได้แค่สุวรรณภูมิจะไปส่งตรงนั้น
ปุ้ย เอาพี่ปุ้ยอ่ะสวยๆ
ไม่ได้พอตามคน